ตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มี
ผมพุทธดวงแก้วนะครับ อยู่ชุมชนแผ่นดินทองวัดราษฎร์บำรุงนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นตุ๊กตาเป็นไม้พาเลทอย่างนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยผมเริ่มจากกฐินณรงค์มวยไทยตัวนี้นะครับ เราทำจากไม้กฐินณรงค์นะครับกฐินณรงค์จะขึ้นอยู่รอบๆบ้านเราเป็นไม้เนื้ออ่อน เนื้อละเอียดกลึงง่าย ขาวสวย แล้วเราไม่ต้องซื้อ แล้วระยะก่อนที่จะมีโควิดนี่งานเยอะมากครับ เพราะว่ามันเป็นงาน handmade ลูกค้าเห็นลูกค้าชอบ ตลาดของเราก็เริ่มมาจากตลาดอัมพวา ตลาดบางปาย เชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็มาลงทางใต้ทางภูเก็ต เกาะสมุยอะไรพวกนี้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆต่างเข้ามาเยอะ เราก็มีเอาลูกหลานมาช่วยกันทำทำไปนานๆก็ทำไม่ทัน ไม่ทันปุ๊บไม้กฐินณรงค์มันจะแห้งไม่ทัน เราไม่มีเตาอบ เราก็หันมาพัฒนาเอาเป็นไม้ตัวนี้ เป็นไม้พะเลทที่มันแห้งแล้ว เขาเคลือบแล้ว ไม่มีมอด เราก็เอาไม้ตัวนี้มากลึงต้นทุนสูงขึ้นหน่อยแต่ไม่เป็นไรมาเป็นมัดๆแล้วก็มาซอยเป็นชิ้นงานนะครับ มาจัดเป็นลำตัวจัดเป็นลำตัวลักษณะนี้ครับ จัดเป็นลำตัวกลึงให้เป็นลำตัว กลึงไม้สำฉายให้เป็นหัว หัวกลม ขัดให้เป็นขา อันนี้เป็นเข่าขางอ ขัดแต่งให้เป็นขาตั้งนะครับ แล้วก็มางอแขน ซอยแขนพันด้วยยาวามาเป็นหมัด มาเป็นแขน แขนตรงและขางอ แล้วเราจะเริ่มประกอบหัว เข้ากับลำตัว ประกอบขา ประกอบขา ประกอบแขน ด้วยการยิงแม็ก ยิงแม็กติดกาวอย่างแน่นมาก็เป็นชิ้นงานขึ้นรูปเป็นชิ้นงานลักษณะนี้ จัดเป็นท่วงท่า อันนี้เป็นบาทารูปพัก เป็นมวยถีบ อันนี้เป็นฤาษีบทยาฤาษีบทยาตัวนี้ก็เป็นมวยศอก ปีนเข้าไปตีศอก ตีศอกที่บนหัวเลยนะครับ ตัวนี้ถึงตายเลยนะ อันนี้เป็นนารายณ์บั่นเสียนตัดเตะก้านคอ ทีนี้ก้านคอเราเตะไม่ได้เราต้องเตะไว้ที่หัวก่อน เพื่อเป็นการสะดวกในการทำงานนะครับสำหรับอันนี้เป็นไม้ไผ่สำหรับเสียบปากกาได้ วางปากกาได้ อันนี้เป็นเถนฝาดลาน เตะตัดล้มไปแล้ว มวยเราจะมีประมาณ 5-6 ท่านะครับ มีบาทารูปพัก นารายณ์บันเสียน ทวนขุนศึกทวนขุนศึกมวยเข่าตัวนี้ไม่มีทวนขุนศึกใช้เตะใช้ตัดเข่าตะเข้ฟาดหางประมาณ 6-7 ท่า แล้วก็มันมีท่าเดียวเป็นมวยเดี่ยว เป็นการตั้งการ์ด ตั้งการ์ด ตั้งการ์ดโชว์มวยเดี่ยวงานนี้ครับ พันที่ดีไปนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็เลยเป็นงานตัวนี้ ถือว่าเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองได้มาจนทุกวันนี้นะครับ ผมก็ภาคภูมิใจนะครับ ได้ทำตุ๊กตามวยไทย นะครับท่วงท่าต่างๆของมวยไทยเนี่ยไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ดู การต่อสู้ของ ท่าแม่ไม้มวยไทยต่างๆ ที่คนไทยเราจะได้ดูได้เห็นและเป็นที่ระลึก ต่อไปนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ เป็นกะลามะพร้าว เป็นออมสินนะครับ เป็นที่หยอดเหรียญนะครับ มีช้าง มีแมว มีหมี มีหมา หลาย ๆ อย่างครับสำหรับคนที่ชื่นชอบงานแฮนด์เมด ครับสำหรับตัวนี้ฝากไว้อีกตัวนะครับ